ยังคงอยู่ในเรื่องของยาเสพติดกันนะครับล็อตนี้เป็นล็อตที่นำจากภาคเหนือลงใต้นะฮะจากเชียงรายเลยครับไปจังหวัดสงขลานะฮะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่คือตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเบาะแสนะครับว่ามีรถตู้คอนเทนเนอร์คุณผู้ชมครับรถขนส่งคอนเทนเนอร์นั่นแหละคันหนึ่งที่มีการตบตาเจ้าหน้าที่โดยการขนส่งผลไม้มาก็ได้รับจากสายรายงานมานะครับทีนี้ก็พยายามติดตามนะฮะจับกลุ่มตัวตั้งแต่ช่วงโอ้โหภาคกลางจนไปถึงภาคใต้เลยทีเดียวไปจับได้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณผู้ชมครับช่วงระหว่างกลางใกล้จะถึงปลายทางแล้วนะ
ครับ
ทีนี้ตอนที่จับได้เนี่ยคุณผู้ชมครับคือต้องบอกก่อนว่าไปจับได้คือคนขนส่งเลยที่เป็นรถตู้คอนเทนเนอร์นี่แหละครับที่ขนส่งคอนเทนเนอร์ปรากฏว่าคนที่ขับขนส่งลำเลียงยาเสพติดเขาก็โบยเลยครับว่ามีคนนำทางตอนแรกตำรวจยังไม่รู้นะว่ามีรถนำทางเหมือนโดนจับคนเดียวไม่ได้บอกว่าเพื่อนเนี่ยมีนำทางมาไม่ยอมบอกไง
อืม ครับ
feeling ประมาณว่าเฮ้ยทำไมเห็นตำรวจไม่ยอมบอกตนก่อนตนโดนจับคนเดียวไม่ได้ต้องบอกให้เพื่อนโดนจับด้วยนะฮะล่าสุดตำรวจเนี่ยรวบได้ทั้งขบวนการเลยครับเจอยาเสพติดเป็นยาไอซ์250
นั่นน่ะสิครับ
กิโลกรัมมูลค่ายาเสพติดครับ100 ล้านบาท เนี่ยคุณผู้ชมครับคนที่ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ขาวๆแบบนี้คือตอนแรกเขาโดนจับคนเดียวนะ
ครับ
ทีนี้เสร็จปุ๊บพอตำรวจจับเขาเขาบอกว่าผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับคนนำทางอีก2คน แล้วก็บอกยี่ห้อบอกอะไรเรียบร้อยเลยจนตำรวจเนี่ยวอกันแล้วก็สามารถจับกุมไว้ได้
ลำเลียงกระจายยาเสพติดก็ต้องกระจายความผิดนะฮะไปให้กับทุกๆคน
ถูกต้องคุณ
ที่อยู่ในขบวนการนี้ด้วย
มันจะโดนจับคนเดียวมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับไอเรามันคนขนส่งแต่เขาเนี่ยเป็นคนดูต้นทางทำไมดูต้นทางแล้วไม่ยอมโทรมาบอกก่อน
ใช่ครับ อืม
อะไรประมาณนี้เหมือนมีความแค้นส่วนตัวคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ยกความดีความชอบให้เลยตำรวจทางหลวงสุราษฎร์ธานีนะฮะนำโดยพันตำรวจตรีปานเทพพจน์ธีรมนตรีสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวง5ตำรวจทางหลวงอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงก็นี่แหละอย่างที่เห็นครับควบคุมตัวผู้ต้องหาลักลอบขนยาเสพติดจำนวน4รายเลยนะพร้อมของกลางเป็นยาไอซ์น้ำหนัก250กิโลกรัมรถบรรทุก6ล้อที่เป็นการบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สีขาวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับเป็นรถบรรทุกยี่ห้ออีซูซุนะฮะส่วนอีกคันหนึ่งอย่างที่บอกไปนั่นคือรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีดำที่เป็นรถนำทางก็ถูกรวบได้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับเรื่องนี้บอกก่อนนะฮะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่6กันยายนตำรวจทางหลวงนะฮะฝั่งทางออกเนี่ยเขาตรวจเส้นทางทางหลวงสายเอเชีย41ขาล่องใต้คือเขาตรวจตามปกติเลยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าได้รับประสานจากตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมีรถบรรทุกคันหนึ่งนะขนยาเสพติดลงภาคใต้แต่ไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นคันไหน ตำรวจเนี่ยต้องไปตรวจสอบและดูพฤติการของคนขับด้วยตัวตำรวจเองเลยนะครับทีนี้มาเจอนี่แหละรถบรรทุก6ล้อสีขาวต้องสงสัยที่มีนายสุวรรณเป็นคนขับมาคนเดียวด้วยนะฮะไม่มีคนนั่งข้างๆมาด้วยนะสุวรรณเนี่ยขับมาคนเดียวตำรวจเห็นพฤติการแปลกๆเรียกให้เข้าจอดนะครับที่หน้าสถานีตำรวจทางหลวงท่าฉางทีนี้ทำการตรวจค้นอย่างที่เห็นครับเขามีแบบตะกร้าใส่ผลไม้ตบตาเจ้าหน้าที่สุดๆเลยก็คือปิดมาแบบมิดชิดนะฮะ ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบภายในบรรจุถุงกระสอบสีดำอย่างที่เห็นครับจำนวนเยอะด้วยซุกซ่อนอยู่หลังตะกร้าผลไม้ที่ตั้งใจจะปิดอำพรางเอาไว้นี่แหละแล้วก็ไปตรวจสอบเจอเป็นยาไอซ์นะครับน้ำหนักรวมกัน250 กิโลกรัมทีนี้ระหว่างที่สอบปากคำนายสุวรรณครับสุวรรณรีบบอกเลย
ครับ
สุวรรณนะฮะไม่ได้ตรวจดูบัญชีใครทำดีขึ้นสวรรค์แต่ว่าตอนนี้สุวรรณอยู่ในนรกนะฮะ
เหรอครับ
เพราะว่าขนยาเสพติดคุณผู้ชมครับ ไปบอกตำรวจเลยทันทีว่ามีรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีดำที่มีนายธีรพัฒน์ขับนำทางมาและมีผู้ติดตามอีก3คน อีกคันหนึ่งด้วย บอกทันทีนะฮะตำรวจก็เลยไล่ติดตามสกัดได้ครับสารภาพนะครับว่าลำเลียงยาไอซ์มาจากพื้นที่จังหวัดเชียงรายเพื่อจะนำส่งไปยังพื้นที่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่จึงแจ้งข้อหาทั้งหมดนะครับร่วมมีการมียาเสพติดให้โทษประเภทที่1หรือว่ายาไอซ์เมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายแล้วก็ประสานงานตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับมารับตัวพร้อมของกลางเพื่อขยายผลต่อไปเพราะว่าคาดการณ์ว่าขบวนการนี้น่าจะมีต้นตอครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะน่าจะมีผู้ร่วมขบวนการอีกเยอะเลยและที่สำคัญครับเขารับยาเสพติดมาจากชายแดนภาคเหนือที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างที่บอกกันว่าตอนนี้เนี่ยมูลค่ายาเสพติดยาไอซ์250 กิโลกรัมประมาณ100 ล้านบาทนะฮะแต่ผมชอบมากนายสุวรรณ
ครับ
คือโบยทันทีเลย <laughs> คือจะโดนจับคนเดียวไม่ได้นะฮะผู้ร่วมขบวนการ
จริงๆเข้าใจเขาเหมือนกันนะฮะก็ทำผิดมาด้วยกันนี่นะครับไหนจะต้องรับผิดแค่คนเดียว
ครับ
ก็เลยต้องนะฮะบอกเจ้าหน้าที่ว่าก็มีผู้ร่วมขบวนการคนอื่นๆด้วยนะเนี่ยครับก็นะฮะเป็นที่มาที่เจ้าหน้าที่สามารถที่จะขยายผลแล้วก็ตามไปจับกลุ่มรายอื่นๆได้นั่นเองครับ
ครับคือจริงๆต้องบอกว่าเขาจะไม่โบยก็ได้นะหรือไม่บอกก็ได้เหมือนกันแต่ก็อาจจะแบบว่าโดนจับคนเดียวอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกซะเลย
ครับ เพราะฉะนั้นนะครับข่าวนี้เนี่ยเป็นยาไอซ์250 กิโลกรัมเมื่อสักครู่ข่าวแรกเนี่ยนะครับก็คืออยู่ที่600กิโลกรัมเอามาบวกกันก็ถือว่าเป็นล็อตที่ใหญ่มากๆนะครับอยู่ที่ประมาณ850กิโลกรัมเกือบ1 ตันเลยนะ
ครับ เผลอๆ อาจจะมาจากต้นผลิตเดียวกันก็ได้นะคุณ
ก็เป็นไปได้นะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้มาจากพื้นที่ภาคอีสานชัยภูมิแล้วก็สระบุรีอันนี้ก็คือขนมาจากภาคเหนือที่เชียงรายนะครับปลายทางไปที่
ครับ
นะครับหาดใหญ่สงขลาแต่ว่ามาถูกจับได้ก็คือเป็นพื้นที่ตำรวจทางหลวงสุราษฎร์ธานีนั่นเองต้องชื่นชมนะ
สุราษฎร์ธานี ครับ
สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สามารถจับกลุ่มเอาไว้ได้นั่นเองครับ
ครับถือว่าเป็นการปิดวงจรด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับขบวนการการค้ายาเสพติดนะฮะที่เกิดขึ้นนะครับทุกในพื้นที่อย่างคุณอั้นเองรายงานไปเมื่อสักครู่นี้คือภาคอีสานแต่ผมเดาว่าอย่างเรื่องยาเสพติดหลายคนก็พอจะทราบกันอยู่แล้วแหละว่า
ครับ
ต้นตอที่มีการผลิตเนี่ยน่าจะมาจากทางภาคเหนือหรืออาจจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทยนี่แหละ
อืม
ลำเลียงมาจากช่องทางทางธรรมชาติตอนนี้เราเองแอบสงสัยผมเชื่อว่าหลายคนมีคำถามเหมือนกันว่าทำไมเราไม่ปิดช่องทางธรรมชาติไปเลยหรืออาจจะแบบมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเหมือนเป็นการล้อมรั้วไปเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหมครับ
แต่คุณผู้ชมนึกภาพนะพื้นที่อ่ะคุณ <laughs> มันเยอะมันใหญ่มากอ่ะ
เป็นป่า
มันใหญ่มากจริงๆขนาดการสำรวจของกรมป่าไม้เนี่ยก็ยังทำได้ไม่หมดเลยคุณ
นะครับนี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งล็อตใหญ่นะครับที่จับกุมได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองครับ
ครับ